พูดถึงยายเหนี่ยวนะคะ อาก็มาวัดตั้งแต่พศ สองพันห้าร้อยสามสิบหก สามสิบเจ็ด นะจ๊ะ ก็ยังคิดถึงอยู่นะ เป็นยายที่ใจดี เด็กๆเข้าหาง่าย
พายเหนี่ยวเดินชมชุมชน อ๋อ ท่านก็พูดบอกว่า โอ้ยมันเป็นชุมชนแรกของพ่อท่านขอไปขอไปชมหน่อย เออยายก็เลยรับอาสาพาไปไปดูไง มันสองแปดนะ นานมาแล้วเกือบสี่สิบปีแล้วแหละ แกเป็นคนร่าเริง มีมนุษยสัมพันธ์ดี เป็นคนฉลาด แกพูดอะไรแต่อะไรแต่ละอย่างนี้นะ โอ้ยน่าน่าฟังอ่ะ
ก็ รู้จักกันตอนเข้าวัดนะคะรุ่นแรกอะค่ะคนแก่รุ่นนั้นน่ะก็ดีอะค่ะขยัน ปฏิบัติธรรมเคร่งครัดกันทุกคนเลยตอนก็ประทับใจแกแกพูดอะไรนะดีหมดทุกคนรักยายเหนียวเนี่ย
ผมนายสะท้อนคำพลเหลือ เป็นหลานเท่าเหนียวเจอพระโพธิลักษณ์ตั้งแต่พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบ เท่าเหนียวแกชอบมาอาหารมังสวิรัติด้วย กินผักเนื้อสัตว์แกจะไม่เคยกิน จะไม่กินเลยแหละตั้งแต่เข้าไป ผักต้มผักอะไรก็แล้วเป็นข้าวผักผักต้มเนี่ยแกกินได้ทุกอย่าง ไม่มีโรคมีภัยไม่ได้ไป ไม่เคยพาไปเข้าโรงพยาบาลเลยเท่าเหนียวไม่มี ก็ที่ประทับใจอยู่แกก็มีที่ดินเนี่ยว่าลูกหลานจะไม่ได้อยู่ เป็นหนี้ใครตรงไหนก็พาไปช่วยแก้หนี้แก้สินให้ พาไปหาข้าวหาปลาให้ลูกหลานกินตลอด ทุกอย่าง หาอย่างเท่าเหนียวแล้วหาไม่ได้แล้ว ก็เมื่อก่อนผมก็รับจ้างเขาฆ่าหมูวันตัวยี่สิบบาท เท่าเหนียวก็บอกแล้วเฮ้อเลิกเฮ้อ เดี๋ยวแม่จะให้ที่ ก็ที่บ้านนะมันก็ให้ยกให้ บอกให้เลิกฆ่าหมูผมก็เลิก เลยก็มาค้าขายก็ดีเรื่อยๆเรื่อยๆมา พอมีอยู่มีกิน
แกจากไปตอนอายุเท่าไหร่คะ
อยู่เก้าสิบสี่ แต่แกก็ไม่ได้สั่งเสียอะไรนะ แกก็หมด ลมไปเลย
อาสาวนะคะ อ่าชื่อแก้วเดือนแก้วพงดลนะคะ ที่พ่อท่านให้นะคะ ยายเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดี เจอใครยายก็จะทักทายถามเหมือนลูกหลานนะแล้วก็ลูกหลานมาใหม่ๆก็ถาม ยายคุณยายอายุเท่าไหร่แล้วทำไมอายุยืนจัง ยายก็บอกว่าก็มันไม่ตาย <laughs> ยายยายทานนะยายทานมังสวิรัตินะนะทานง่ายๆ มีมะเขือต้มมะกอต้มนะคะคือผักลวกจิ้มน้ำพริกนะค่ะกินผักก็กินผักที่ตามฤดูกาลน่ะ
เกี่ยวกับโยมเหนี่ยวแย้มแอ่ง ซึ่งเป็นบรรพชนของชาวสาลีอโศก อำเภอไผ่สาลีจังหวัดนครสวรรค์ เท่าที่เคยคุ้นเคยกัน ตอนที่โยมเหนี่ยว ยังมีชีวิตอยู่ อาตมาเคยไปอยู่ที่สาลีอโศกนะก็ รุ่นรุ่นนั้นก็มีคนเฒ่าคนแก่ นะมาปฏิบัติธรรมอยู่ที่สาลีอโศกหลายคน ชื่อจะคล้องคล้องนะคล้องจองกัน นะทางฝ่ายหญิงก็มีโยมโยมเหนี่ยวโยมม้วนโยมผวนโยมตุ้ย ตอนที่อยู่ไผ่สาลีโยมเหนี่ยวนี่เป็นคน อัธยาศัยดีเป็นคนที่มีชีวิตเรียบง่ายใจเย็นใจดีพูดจา น่าฟังอ่ะนะ เด็กๆแม้แต่เด็กๆนี่ก็ชอบไปคุยไปเล่นกับแกนะเจ้าของวลีที่พวกเราจะได้ยินกันคุ้นหู แล้วก็พ่อครูก็เคยเอามาเทศจะบอกว่าข้าวมีกินดินมีเดินตะวันมีส่องพี่น้องมีเสร็จ เห็ดมีเก็บ ผ้าขาดมีคนช่วยเย็บอะไรประมาณเนี้ย นะ แต่ที่เห็ดมีเก็บผ้าขาดมีคนช่วยเย็บนี่รู้สึกอันนี้ พ่อครูจะคงจะมาเติมนะ แล้วก็ที่คนรู้จักโยมเหนี่ยวกันมาก นะเกือบจะเรียกว่าถ้าเป็นญาติธรรมแล้วไม่มีใครแทบจะไม่มีใครไม่รู้จักเลยอ่ะนะ เคยมีอยู่ครั้งหนึ่ง คุณคงศักดิ์นะทำงานอยู่ที่ บริษัทน้ำมันเชล เคยพาแกไปกรุงเทพนะไปเที่ยวดู อะไรต่างๆเขาเรียกว่า โยมเหนี่ยวเที่ยวกรุงนะ ไปแล้วก็ไปถ่ายรูปแล้วก็มาทำสไลด์กัน นะสไลด์ชุดนั้นโอ้โหคนชอบดูมาก แล้วก็ได้ฟังเสียงโยมเหนี่ยวเนี่ย นะพูดอะไรต่ออะไรประกอบภาพไปด้วยเนี่ย ดูดีมากเลยเรื่องราวของโยมเหนี่ยวที่พวกเรารุ่นเก่าๆจะรู้จักกันดี
แม่เฒ่าเหนียวแย้มแอ่ง เป็นสาวน้อยสัจธรรมผู้หนึ่ง ซึ่งมีอายุเหลือน้อยเข้าไปเต็มที เพราะตอนนี้ กำลังย่างเข้าสู่ปีที่แปดสิบสี่เข้าไปแล้ว แม้จะเฒ่าชะแลแก่ชรา แต่ถ้าว่าเรื่องของธรรมะแล้วแล้วก็ หนิงทีเดียว ด้วยเหตุนี้ จึงมีใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส เบิกบานและผุดผ่อง ปานดังสาวน้อยสิบห้าสิบหกขวบฉันนั้น ซึ่งเราท่านทั้งหลาย จะหาดูกันได้ยาก สำหรับแม่เฒ่าวัยปูนนี้ ซึ่งมีแต่ความยิ้มย่องผ่องใสอยู่เสมอ การไปเที่ยวในครั้งนี้ ก็มีคุณทุเรียนทองเงิน เป็นหลานสาวในทางธรรมติดตามไปด้วย มีคุณคงศักดิ์รับอาสาเป็นโชเฟอร์ พาไปตามสถานที่ต่างๆ ดังท่านจะได้รับชม และฟังความรู้สึก ความนึกคิด จากเสียงจริงๆของแม่เฒ่าเหนี่ยวแย้มแอ่ง ผู้มีชีวิตดุจดังสาวน้อยดอกไม้งามในยามเช้า
ยายไปเที่ยวฟาร์มจระเข้อะไหนลองเล่าให้หลานฟังมึงดูยายไปเห็นอะไรมาบ้าง
ไปทีแรกทุเรียนพาไป ทุเรียนจะเข้าไปจะเสียสตังค์ไหมไม่เสียไม่เสียฉันก็เข้าไป เข้าไปก็ไปเห็นช้างมันหลำอยู่คนนี้ก็ทุเรียนว่าซื้อกล้วยให้มันกินที่ยายฉันก็ไปซื้อกล้วยสองหวีมันสองตัว
อืม
คราวนี้มันก็
อืม
อืม
เอาให้มันกินแล้วมันกินมันก็หลำแล้วมันก็เอางวงมันแล้วคำนับเอาเท้ามันแล้วลงเท้ากราบยาย
เออ
อ่า
ยายก็โอ้ยมันจะทำยังไงแล้วช้างมันก็ในป่าเขาก็มาหัดดีจริงเนาะไอ้หาดีจริงๆว่างั้น
อ่า อ่า
มันมันดีกว่าคนอีกเลยนะ
มันดีกับคนคนอยู่ในบ้านยังหัดไม่ได้อย่างช้างนึกไปก็น่าอายสัตว์เนาะ
อ่า
ฉันว่างี้
แล้วไอ้ที่ฟาร์มนั้นเขามีศาลพระภูมิด้วยใช่ไหม
นี่
เออแล้วยายไปทำอะไรที่ศาลภูมิหรือเปล่า
ไม่ทำอะไรแล้วก็ไปดูเฉยๆมันคำลูกเต่าเขาถาม
ที่บ้านโยมมีหรือเปล่า
ฉันเองไม่ต้องห่วง
อืม อืม
ฉันไม่ชอบหมาเลยไม่ค่อยใจพูดไม่ค่อยใจ
ตั้งแต่สาวๆแล้วก็ไม่ชอบศาลพระภูมิ
ไม่เคยทำเลยเรื่องพระภูมิพระปีมเนี่ยลูกเขยเขาถามเขา ฉันก็ไม่ธุระปาปังธุระปาเป๊เขาถามก็ช่างไม่ทำ
อืม
ไม่คิดเอามาเอาเข้ามาช่วยเฝ้าบ้านให้บ้างเหรอ
โอ้ชาวใดจะมาเรียกฉันไปอยู่ทำไมแล้ว
ยายอายุตั้งแปดสิบสามย่างแปดสิบสี่เนี่ย ยายยายเคยโดนผีหลอกบ้างไหมล่ะ
ไม่เกิดมาไม่เคยเคยเห็นผีสักทีเลยเมื่อเป็นสาวเล็กๆก็เขาว่าผีผีผีก็ว่าเขาว่าผีก็ถือกลัวกลัวคนนี้มาโตมาใหญ่เขาแม่ตายลูกตายผัวตายหลานตายไม่กลัวเลยทำนี้ไม่ต้องกลัวใครเลย เขายิงกันที่น้อยลอยตรงนาตะนวลนะ ห้าคนเกลื่อนฉันมาดูคนเดียวไม่กลัวสักคนหนึ่งเลย
แล้วแล้วยายยายเชื่อไหมว่าผีมีจริงอย่างนั้นน่ะ
ฉันว่าไม่มี
ยืนยันนะ
ยืนยัน
ทำไมคนที่เขาตายเนี่ยเขาไม่เคยกลับมาให้เราเห็นบ้างเลยเหรอ
ไม่มาพูดด้วยสักทีเลยฝันก็ไม่ฝัน เห็นก็ไม่มีคนตายฉันเชื่อว่าไม่มาได้
แล้วยายถือกรงนกไปนั่นน่ะยายตั้งใจอะไร
ตั้งใจ เมตตากรุณามุทิตาเบกขาสงสาร
ก็อย่างนั้นยายก็เป็นพระพรหมแล้วสิ ใช่หรือเปล่า
จะใช่ไม่ใช่ก็ไม่รู้แล้วแต่ว่าก็เมตตากรุณาสบายดูเออโทษถังเนาะเขาขังกูก็เหมือนกันนั่นแหละกูก็ไม่ อยากจะให้เขาขังก็จะอุตส่าห์ทำศีลทำทานทำพระพุทธพระธรรมไหว้ไปทุกวี่ทุกวันนี่แหละใจไปอย่างนั้น
แล้วตอนสาวๆยายไปทำบุญที่วัดบ่อยไหม
ให้ทำแทบทุกวันนี่แล้ว
อ๋อแล้ว
ทำทางโลกนะนะ
แล้วก็ยังตอนนั้นก็ยังใช้ดอกไม้ธูปเทียนอยู่สิ
ใช้ที่แก่มาแล้วก็ยังใช้
แล้วเดี๋ยวนี้ยาย
เดี๋ยวนี้ตั้งแกท่านพ่อไปพูดว่าธูปเทียนไม่ต้องจุดแล้วก็ฉันก็เอาใจเอากายเอาวาจาเอาไม่ด่าไม่แช่งไม่จุดธูปจุดเทียนดอกไม้ละเวียงทิ้งหมดสบายเลย
สาวๆเคยปิดทองไหมล่ะเนี่ย นี่เป็นสาว
เมื่อขณะเป็นสาวหรือ
หลักเมือง
ไม่เคยมาปิดไม่เคยมาเห็น ปิดแต่ลูกละมิตรโบสถ์ที่บ้านนู่น
แล้วปิดมากี่กี่โบสถ์แล้ว
เจ็ด
แล้วเชื่อยังไงว่าต้องติด ติดปิดทองถึงเจ็ด
ก็ เขาบอกว่าปิดทองลูกละมิตรที่โบสถ์แล้วก็ไม่ตกนรกก็ไปปิดแล้วเขาไปยังไงแล้วไม่รู้มันดีหรือชั่วยังไง
แล้วมันจะจริงหรือเปล่าล่ะตอนเนี้ย
เดี๋ยวนี้ไม่เชื่อแล้วไม่จริงไม่ต้องไปตรงไหนเขาสร้างโบสถ์ตรงไหนก็ไม่ได้ไปสักทีเลย
แล้วทำไงถึงจะไม่ตกนรกอ่ะ
ก็พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ทำความดีทำไม่ฆ่าสัตว์ไม่กินเนื้อสัตว์ทำความดีกราบพระไหว้พระ กินข้าวเวลาเดียวสบาย
นี่ก็ร้านขายทอฟฟี่ขายลูกอมขายหมากฝรั่งอ่ะยายอยากอยากกินหมากฝรั่งหรือว่าอะไรบ้างไหมลูกอมที่เขาโฆษณาขายกันอยู่ทุกวันเนี่ย
ไม่อยากไม่หิว
นะที่ทุเรียนก็กำลังชี้มือให้นั่นก็ไม่อยากเลย
ไม่อยากทุเรียนวันนี้เอาไม่ยายไม่อะ
แล้วตอน ตอนสาวๆเคยเคยเคี้ยวหมากฝรั่งเคยอมลูกอม
ไม่เคยกินเปลือกไม้กินพลูกินปูนแล้วเลย
อ๋อแต่ก่อนกินหมากนะ
กินหมากเก่งหยุดไม่ได้
อ่านี่
แต่ว่าที่หมายไม่กินนะ
อ่า อ่า
กินตะปูนตะพลูตะเปลือกไม้
อืม
ยาก็ไม่ถู
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องกินแล้ว
นี่ ท่านพ่อไปบอกไม่ดีละเลย
ทุกวันนี้กินข้าววันละกี่มื้อ
กินข้าวมือเดียว
กินข้าวมื้อเดียวเหรอ
จ้ะ
กินกับอะไร
กินผักบุ้งกินผักกาดเขาต้มผักกาดก็กินผักกาดต้ม
แล้วไม่หิวเลยเหรอกินผักผักแค่เนี้ยไม่มีเนื้อสัตว์
ไม่ ไม่หิวเลยกินเฉยสงก็ได้
นี่นะสมัยสมัยเนี้ยนอกจากมีน้ำฝนที่ดื่มกันได้ดีแล้วเนี่ยยังมีน้ำขวดหลอกล่อขายแต่บ้านนอกเขาเรียกอะไรนะยาย
เขาเรียกน้ำส้ม
อ่าน้ำส้มเหรอแล้วยายกินมั่งหรือเปล่าครับ
อยู่โน่นก็ไม่เคยกินเลยซื้อก็ไม่ซื้อเขาให้ก็ไม่กินไม่ชอบลองกินดูทีมันไม่ชอบใจเปรี้ยว
อ๋อ เปรี้ยวๆเหรอ แล้วก็ยายกินน้ำอะไรล่ะ
ๆก็กินน้ำฝนกินน้ำฝนกินน้ำเปล่า
ดื่มน้ำอะไร
โอ้โหตั้งแปดสิบปีนี่ไม่เคยกินน้ำขวดเลยเหรอ
ไม่เคยเลยไม่ปลดตะปดมันบาป
อ๋อ ไม่ปวดท้องปวดหัวบ้างเหรอไม่ได้กินน้ำพวกเนี้ย
ไม่เห็นปวดนี่ก็อยู่สบาย
เออ
<laughs>
เออแล้วตอนสาวกับตอนแก่นี่อันไหนสุขกว่ากัน
ตอนเข้าธรรมะนี่สุขกว่า
ตอนได้มาอยู่กับพระอย่างนี้สุขกว่า
จ้า จ้าเจอเจอท่านพ่อนี่สบาย
ทำไมถึงสบายล่ะ
ก็ไม่ต้องฆ่าปลาก็ไม่ต้องหา อะไรมากมายบุญทานก็ทำได้ยอดผักยอดยาก็มาได้ข้าวเต้าเกลือก็มาได้ก็สบาย ที่ก่อนนั้นทำบุญที่ก่อนมันต้องลำบากต้มผักไปเขาก็ไม่ถวายพระ
แล้วให้โยมเหนียวมีเงินมากๆกับมีธรรมะมากๆตอนนี้เอาอะไร
ก็ว่า เอาธรรมะ
เอาเอาธรรมะ
ทำไมเอาธรรมะล่ะ
อ่า
จ้ะ
ทำไมเอาธรรมะล่ะ
ก็มันตายไปก็สบายอยู่ก็สบาย
อยู่ก็สบายยิ้ม
ตายก็สบาย
ยิ้มสบายอย่างนี้เลยใช่ไหม
สบายทุกอย่าง
<laughs>
น้ำไม่ต้องตักข้าวไม่ต้องหุงน้ำก็ไม่ต้องตักกินก็สบายนอนก็สบายก็จะอยู่อย่างนี้มันดี ไปเอาเงินมาจะทำไงเดี๋ยวก็โมยมาตีตายไปอีกไปแล้ว
ยายยายไม่มีเงินแล้วยายไม่กลัวอดตายเหรอ
ไม่กลัวอดตายหมูไม่ต้องหาปลาไม่ต้องซื้อผักเต็มป่า
แล้วเนี่ยพอยายนั่งรถมาเห็นยายนั่งคุยกับทุเรียนว่า อะไรนะผักผักมีกินไหนยายยายยาย
ผักมีกินดินมีเดินตะวันมีส่องทุกร้อนอะไร
อ่าจริงๆเพราะจริงๆถามจริงๆเลยยาย
ก็จริงๆนะที่ทุกพูดได้
ปฏิบัติธรรมเนี่ย สบายจริงๆไหม
สบายจริงๆไม่ต้องทุกข์ต้องร้อนเลยนอนก็หลับกินก็อิ่ม
มีความสุขไหม
ทีเดียวก็อยู่ได้ ขนมก็ต้มก็ไม่อยาก
มันเป็นยังไงนะปฏิบัติธรรมเนี่ย
ไม่รู้มันเป็นยังไงแต่ก่อนไปบ้านกินมาก็กินไปก็กินกินจุกกินจิกท้องก็ขึ้นลงท้องก็ต้มยากินอะไรกินทีนี้มากินทีเดียวมาถ่ายสบายทีเดียวทีเดียววันหนึ่งวันหนึ่งไม่ต้องท้องขึ้นไม่ต้องปวดท้อง
กินสบายถ่ายสบาย
ทุกอย่าง
เออตอนเนี้ยยังมีโกรธมีโมโหใครไหม
ไม่มีโกรธไม่มีโมโหใคร
ถ้าเกิดเขามาด่ามาว่าเอาแรงๆอย่างนี้ล่ะ
ไม่โกรธ
ไม่โกรธนะ
จ้ะ
ทำไมไม่โกรธล่ะ
ก็มันสบายใจด่าก็ช่างแล้วไม่มีแผลไม่มีเลือดไม่มีบาดอะไรออก นั่งเฉย
อ๋อ
ด่าหมดบ้านก็ชอบ
ด่าบนบ้านก็ชอบ
เจ้าฟัง
แล้วเกิดถ้าเขาเอาเอามีดมาฟันเอาไม้มาให้มีแผลมีเลือดล่ะ
ถ้าว่ามีฟันก็บอกว่าฟันให้ตายเลยถ้าว่าไม่ฟันก็จะฟันเลยฟันด้วยลำบากมันเจ็บ บอกเขาว่างั้น ถ้าฆ่าก็ไม่กลัวแล้วให้ตายเลยแล้วก็เอา
เออ ตายเลยนะ
จ้ะถ้าว่าเอาไว้มันไม่ตายเลยก็มันก็ปวด
อืม
บอกเขาว่างั้นเลยแหละ
บอกเขาอย่างนั้นเลยนะเขาก็คงจะสงสารไม่ฆ่าสินะอย่างเงี้ย
จ้ะ ไม่รู้สิ <laughs> เขาจะฆ่าก็ปล่อยฉันไม่ขวง แก่แล้วนี่กลัวอะไร
ตอนนี้กำลังเก็บอะไร
เก็บดอกแค
เก็บบ่อยหรือเปล่าดอกแครเนี่ย
ให้หลายทีไม่ได้นับอะ
ไม่ได้นับนะ
มาเก็บเรื่อย <laughs> เก็บไปต้ม
เออ ทำงานนี่มันสบายใจดีเหรอ
สบาย ไม่ปวดไม่เจ็บ ทำของทำได้ฉันก็ทำของหนักๆก็ยกไม่ไหวก็ไม่ยกกวาดโน่นกวาดนี่ต้องให้ทำได้ทุกอย่าง
อืม อืม
วันโน่นก็ทุบ้านทุช่องกวาดโน่นกวาดนี่ช่วยก็ได้ทุกอย่าง
ขยันกับขี้เกียจนี่มันดีกับกันยังไงคนส่วนใหญ่ก็ชอบขี้เกียจทั้งนั้นนี่
ก็ขี้เกียจก็ช่างเขาที่ฉันไม่ขี้เกียจนั้น ฉันก็ทำมาแล้วเขาแค่ทำหนักไม่ไหวก็ทำเบา
เอาแล้วไม่กลัวเขาว่าขี้โลภหรือเขาว่าคนปฏิบัติธรรมนี่ต้องอยู่เฉยๆไปทำงานไม่ได้
ทำงานว่าไม่ขี้โลภแต่เอาของเขาอะขี้โลภ
อ๋อ
ฉันไม่เอาของใคร ฉันมาถามแม่เนรพูดว่าเขาให้ยังโงอย่างนี้ฉันก็กลัวบาปไงไม่บาปหรอกโยมอยู่ไปเถอะ ฉันก็อยู่
อ๋อถ้าทำงานแล้วให้ไปงี้ไม่ใช่ขี้โลภนะแต่ไปเอาของเขานี่มันขี้โลภ
จ้ะ ว่างั้น ฉันก็กลัวเลยฉันระวังไม่เอาอะไรใครเลย
อ๋อ เออ
อยู่บ้านเนี่ยก็ไม่เคย
เออทำงานกับอยู่เฉยๆอันไหนมันดีกว่ากัน
ทำงานดี
ทำไมดีอ่ะ
ก็ทำมันไม่ง่วงนอน
อืม อยู่เฉยๆแล้วมันง่วงนอนเหรอ
มันง่วงนอนไม่อยากจะนอนถ้ามันไม่ทำก็เดินไปเดินมาไปตรงโน้นตรงนี้ไป
แล้วนอนนี่มันไม่ดีเหรอ
ไม่ดีแล้วกลางวันไม่อยากนอนนอนแล้วลุกขึ้นมันปวดหัว
อ๋อ
ถ้าไปนอนแล้วลุกปวดหัวเลยฉันนะ
นอนก็นอนเฉพาะตอนกลางคืน
จ้าถ้าค่ำเราก็นอนตื่นตีพระเคาะระฆังก่อนเลยทุกทีเลย
ตื่นเท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้เท่าไรแล้วฉันไม่รู้จักทุ่มจักยามนะ ตื่นสักพักพอรูปนาเสร็จสับก็ เคาะระฆังละ
อ๋อเขาตื่นกันตีสามครึ่งนะ
จ้า
เออ มันก็ตื่นกันแต่เช้า
เช้า
เออตอนนี้เราก็จะจะจบกันแล้วนะ โยมเหนียวมีอะไรจะให้ศีลให้พรกับลูกหลานบ้างล่ะ
ก็โบราณก็บอกไว้ว่าให้ว่า อายุอโนทุกขังพยังพลังให้รู้จักขยันหมั่นเพียรทำโน่นทำนี่จะได้มีกินว่างั้น
เอา พวกเราก็ขยันขยันกันแล้วกันนะเราจะได้อายุวันโนสุขังพลังอย่างแม่เฒ่าเหนียวแย้มแอ่งกันทุกๆคน